Sweetie da da day. Ooh.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเบลอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เรามาลองใช้แบบแสงธรรมชาติดีกว่าเนาะ เพราะว่าวันนี้อยากได้เห็นความเหลือบ ประกายแล้วก็ shimmer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของผลิตภัณฑ์ที่เราจะรีวิวกันนะคะ ขออภัยก่อนถ้าเกิดมีเสียงแทรกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหมาเห่าเพราะตอนนี้อยู่นอกบ้านนะคะ อ่ะ เรามาลองดูกันเลย ตัวที่จะรีวิวนะคะ เป็นตัวนี้ที่บอกกันก็คือ Illuminating Powder ของ Chanel นะคะ ใน Collection Spring ผ่านมาแล้วแหละ ตอนนี้ก็ไม่น่ามีขายแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาจริงๆที่จะทำนะคะ ช่วงนี้ ว่าง นะคะ ก็เลยมาทำให้ดูกัน อ่ะ กล่องเป็นกล่องขนาดประมาณนี้ ให้ดูกล่อง อันนี้เบลฝากหิ้วที่ King Power นะคะ ราคามัน 1,890 บาท ถ้าเกิดในเคาน์เตอร์ก็คือจะ 2,600 ถูกกว่ากันเยอะนะ 700 อ่ะ อ่ะ เปิดออกมา เดี๋ยว เปิดออกมาก็จะเป็น กำมะหยี่ ซองกำมะหยี่แบบนี้ของ Chanel นะคะ แล้วก็มียางยืดรัดข้างหลัง เห็นไหม เปิดมา ตลับก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มี ให้ตัวใส่ แปรงนะคะ ที่ให้มา อันนี้จะเป็นแปรงฟองน้ำแน่นๆหน่อย มาดูตัวตลับนะคะ ก็ขนาดประมาณนี้ ทั้งหมด กี่กรัมวะ 8 กรัมค่ะ 8 กรัม มาเปิดกันดูข้างในเนาะ ข้างในจะมีพลาสติกสีดำปิดแบบนี้อีกทีนึงนะคะ แล้วก็มาดูใกล้ๆ เป็นลายที่แบบสวยมากอะ ควรค่าแก่การสะสมใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาสวอชกันดูก่อนเนาะ นี่ยังไม่เคยได้ลองใช้เลยนะคะ เห็นไหม มันจะเป็นประกายทอง มีตัว shimmer เป็นสีทองนะคะ แล้วก็ อมชมพูด้วย ประมาณนี้ มาลองปัดกันเลยดีกว่า เราจะปัดกับสิ่งที่เขาให้มาดีกว่าเนาะ เพราะว่าเขาคงคิดมาแล้วว่าถ้าปัดคู่กับสิ่งนี้ก็คงจะดี เดี๋ยวเราปัดกันขอตั้ง เบลจะปัดข้างนี้แล้วกันเนาะ ว่าเวลาอยู่กับผิวบนหน้าแล้วเป็นยังไงนะคะ วิธีการ hilight ของเบลเบลเป็นคนที่ชอบ hilight มาก จะ hilight ช่วง โหนกแก้มตรงนี้ค่ะ ดู เห็นไหมอะ แล้วว่ามัน แปลว่ามันไม่ค่อยติดอะ มันอยู่ที่ตัวฟองน้ำมากกว่า มันไม่ค่อยติดแล้วเหมือนแบบสีมันอ่อนด้วยมั้งคะ เลยไม่ค่อยเห็น เอามาตรงสันจมูก เห็นไหม เห็นว่ามันแบบ มีมิติขึ้นบ้างไหม ลองดู ก็พอได้เนอะ ถ้าเกิดแสง มาก็อาจจะเห็นแบบพอเหลือบๆนะคะ แต่จมูกนี่จะเห็นชัด แล้วก็ ตรงนี้หน่อย ต่อมา ลองดูค่ะ นี่คือข้างที่ใช้ เห็นป่ะคะ ข้างที่ใช้ อันนี้คือข้างที่ไม่ใช้ ทีนี้มาลองดูแปรงเนาะ อันนี้เบลใช้แปรงของ Real Technique นะคะ เป็นเซต Core Collection ตัวที่ใช้ Shading Highlight เป็นไงบ้าง ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะคะ แต่ว่า เวลามองในกระจกแล้วมันก็ กำลังดีนะ แต่ถามว่า โดยส่วนตัวแล้วคิดว่ามันยังไม่คุ้มราคานะคะ ก็คือโอเค ถ้าเกิดคนชอบ เหมาะกับการเก็บไว้สะสม แต่ถ้าถามว่าถึงความประกายที่ชัดไหม ยังไม่ค่อยดีนะ ยังไม่ค่อยประทับใจ แล้วก็ ราคาสูง แล้วก็ ไม่ค่อยติด เหมือนแบบมันไม่ค่อยติดทนอะนะคะ ก็ยังไงก็มารีวิวให้เราเนาะ ของบางอย่างนะคะ บางทีเราสวอชอาจจะติดนิ้วติดมือสีดูสวย แต่ว่าทางนี้มันก็เราต้องลองใช้จริงๆนะ ว่ามันเวลามันอยู่บนผิวหน้าแล้วอะ มันสวยไหม มันเหมาะไหม หรืออะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีเวลาเราสวอชเนี่ยเราใช้แรงกดลงไป แต่เวลาเรา แต่งหน้าเนี่ยเราไม่ได้ใช้แปรงปืดปืดปืดลงไป เราใช้แปรง เราใช้อุปกรณ์ เราใช้นู่นนั่นนี่นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณเห็นที่มือ ถ้าคุณไม่ได้ลองที่หน้า บางทีเราก็จะไม่ทราบว่ามันเป็นยังไง วันนี้ก็มาให้เห็นแล้วนะคะ ก็ลองดูนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นมากน้อยแค่ไหน เพราะว่า แสงก็มีอยู่เท่านี้ <laughs> โอเคค่ะ ถ้ายังไงวันนี้เบลไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
하늘에 빛나는 저 많은 별, 이제 우린 이별인가요? 쉽게 보지 마요 날 그렇게. 내게 맘을 준 게 그.